ชะ ครับเริ่มเร็วขึ้นครับอีสานพาม่วน อีสานเมืองม่วนนะฮะ ทำให้เราคึกคืนตามจังหวะด้วยนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นงาน ประจำปีคืน วันแรกนั่นเองนะครับ
เอาเด้อในตอนนี้ ตอนนี้สิลีลาวาทาอุปมาใส่เรื่องเมืองบ้านที่อีสาน ขอชาตานไขต่อความหลังชัดสินำมาจาสู่ฟังวันนี้ มีหลายลำวัฒนธรรมเลือซา เลือซาสืบกันมาแต่เขาคนเฒ่าแต่
ชมความพร้อมเพรียงอ่อนช้อยนะครับตามจังหวะ
ความสุข
อีสานเมืองม่วนนั่นเองนะฮะ
วิมานเมืองฟ้า ปูปลากุ้งหอย
เป็นความสามารถของชมรมผู้สูงอายุนะครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะฮะ
จนคนได้
ชุดนี้ก็เป็นชุดใหม่ล่าสุดนะครับ
ตะเวนอ่อนสีแสงยามแมลงอ่อนเสียงโอซากุนาห้องของกินนี้มีมาหลายหลากธรรมชาติแต่งไว้ให้เฮาได้อยู่กิน
เอายิ้มเข้าไว้ครับ สำหรับท่านผู้ชม หยิบโทรศัพท์มือถือนะครับบันทึกภาพนิ่งและก็ภาพเคลื่อนไหว สื่อไปทางไลน์ทางเฟซครับ